ผมได้มี คณะทำงานในการมีส่วนร่วมนะครับตรงนี้ครับก็มี
ท่านที่สองนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสนาะกลิ่นงามอธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวหน้าวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับคุณมิ่งขวัญบุญโพไคท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรีนะครับและท่านอาจารย์ดร.เอื้อพรครับที่ ด้านหน้าเวทีเพื่อร่วมกันแถลงข่าวครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการกีฬาและการท่องเที่ยวและการกีฬา ในปีก่อน มาอยู่ที่ นี่เมื่อศตวรรษที่ 12 13 เมื่อพ.ศ. 1,000 กว่าปี 1,300 ปี ที่นี่คือความเจริญในอดีต พุทธศตวรรษที่ 12 กับ 13 ในยุคที่ลุงยุ่งวางที่พิพิธภัณฑ์บนเขาวังและส่วนหนึ่งอยู่พันสถานแห่งชาติ หลายครับ มันลอยขึ้นมา ชาวบ้านก็ไปเก็บ และเส้นทางนี้เป็นประวัติเพชรบุรีผ่านเส้นทางนี้เหมือนกันเพราะคือทางการค้าเดิม เส้นทางการค้ามาก่อนไม่มีทางรถไฟไม่มีทางรถยนต์
ผมไม่ใช่คนเพชรมาฟังแล้วโอ้ น่าสนใจ ผมบอกท่านการพัฒนาเป็นพื้นที่พัฒนาการท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลตะวันตกหรือไทยเวล่าทางธรรมชาติเรามีป่าไม้ภูเขาแม่น้ำทะเลนะครับ เรามีแหล่งท่องนะฮะมีวัฒนธรรม ทางด้านอาหารที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะนะครับส่วนเพชรบุรีนะครับอัน จากศักยภาพที่ผมเอ่ยมาเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีก็มีนโยบายครับนอกเหนือจากการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานนะเช่นเรากำหนดตัวชี้วัดเป้าหมายการพัฒนาของจังหวัดในการท่องเที่ยว ว่า เนี่ย ปลูกทองอุไรเนี่ย จะทำให้มีโชคลาภวาสนาเจริญรุ่งเรือง รวมใจภักดิ์ เส้นทางการท่องเที่ยว ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกับภาคีเครือข่ายที่
ความประทับใจนะครับในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็ ถือว่า เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ได้รับความร่วมมือจากทุก